จากเรื่องของคุณเองครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องของคุณจอยนะครับคุณจอยปัจจุบันนี้อายุ35ปี บอกว่าจะมาแชร์ประสบการณ์แปลกๆนะครับตอนที่ยังอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งอยู่แถวย่านชานเมืองครับ ใช้ชื่อเรื่องว่าสาวชุดฟ้าบนคอนโดชั้น8เรื่องนี้ก็น่าสนใจครับ เห็นบอกว่าคุณจอยนี่เป็นแฟนรายการที่เพิ่งกลับมาจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องนี้ให้กับคุณผู้ฟัง The Ghost Radio ของเราได้รับฟังกันนะครับ และตอนนี้ดูเหมือนว่าเราติดต่อกับสายของคุณจอยได้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องต่อไปเรื่องของสาวชุดฟ้าบนคอนโดชั้น8ครับสวัสดีครับคุณจอย
สวัสดีค่ะ
นะครับคุณจอยตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่กรุงเทพแหละค่ะ
อยู่ย่านไหนครับ
บางนาค่ะ
อยู่แถวย่านบางนา นะครับจากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเห็นพี่บัตรบอกว่าตัวของคุณจอยนี่เพิ่งกลับมาจากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ เพิ่งมาวันนี้เลยค่ะ
ไปโทษนะฮะไปทำงานไปเที่ยวหรือไปอยู่ที่นู่นเลย
<laughs> ทำงานค่ะ
อ๋อไปทำงานอยู่ที่นู่นนะ
ค่ะ
ฮะแล้วอยู่ที่นู่นเนี่ยติดตามฟังรายการบ้างหรือเปล่า
ไม่เคยเลยค่ะพอดีว่า
อืม
เราไปเล่าเรื่องแบบนี้ในบล็อกอะค่ะแล้วพอดีแฟนคลับแนะนำว่า
ครับ อืม
อยากจะให้มาเล่าที่นี่อะค่ะก็เลยลอ้งดู
โอ ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติ The Ghost Radio ของเรานะ
ค่ะ ค่ะ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเรื่องของสาวชุดฟ้าบนคอนโดชั้น8แน่นอนว่าชื่อของคอนโดเราจะไม่พูดถึงเลยนะครับ
ค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นนานแล้วหรือยังครับ
ประมาณ5 ปีได้อะค่ะ
5 ปีที่ผ่านมานะ
ค่ะ
เป็นยังไงเชิญครับคุณจอย
ค่ะคือตอนนั้นน่ะไปอยู่คอนโดก็คือตอนนั้นทำงานในกรุงเทพแหละค่ะแล้วก็
ครับ
ทำงานแถวแถวงามวงวานในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ไปพักอยู่ในคอนโดย่านนั้นกับเพื่อนที่เป็นผู้หญิงนะคะอยู่ด้วยกันสองคน
อืม อืม ครับ
คอนโดเนี่ยจะเป็นคอนโดที่ใหญ่มากในละแวกนั้น แล้วก็จะอยู่พักอยู่ชั้น8ทับห้อง34ก็คือ8/34นั่นเองนะคะ
อืม อือหือ
ทีนี้อ้อขอโทษค่ะ8/19ค่ะพอดีสับสนนิดนึง
อืมอืมอืม
8/19ทีนี้ว่าช่วง2 สัปดาห์แรกที่เข้าไปอยู่เนี่ยไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยแต่วันแรกที่ขนของเข้าไปอยู่เนี่ยมีความรู้สึก
ครับ
แปลกๆอะค่ะว่ามันเหมือนมีอะไรเพราะปกติจะมีคนเป็นคนที่เซนส์แรงเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
พอเข้าไปอยู่ประมาณ2 สัปดาห์ช่วงนั้นมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนมีบอลโลกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เพื่อนผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันนะเขาชอบดู ตอนนั้นก็ประมาณเที่ยงคืนนะคะก็นอนกันอยู่สองคนบนเตียงแล้วก็ปิดไฟในห้องเปิดทีวีอะค่ะแล้วก็มีแสงจากทีวีออกมากับแสงจากถนนข้างล่างอะค่ะสาดขึ้นมาตรงระเบียงที่เป็นกระจกอะค่ะ
อืม ครับ อืม
แสงในห้องก็จะเป็นสลัวสลัวนิดนึงค่ะ
ครับ
แล้วที่นี่จู่ๆก็ระหว่างนั้นมันรู้สึกว่าขยับตัวไม่ได้เลย
อืม
ขยับตัวไม่ได้แต่แล้วทีนี้เราก็ แบบให้ทำยังไงพูดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ค่ะจู่ๆมีความรู้สึกว่าเหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะ
อืม
เขาเดินมาจากมุมห้องด้านซ้ายของเราอะค่ะ
ครับ
เขาใส่เสื้อยืดสีฟ้า ผมดำๆอะค่ะแล้วก็หน้าดูคล้ำๆนิดนึงแต่ว่าจะไม่เห็นท่อนล่างอะค่ะ
อืม อืม
คือจะเห็นแค่ครึ่งตัวบน
ครับ
เขาก็เหมือนว่าเดินเดินแนวลอยๆ มาถึงมาข้างเตียงค่ะ
อืม
ข้างเตียงเสร็จเขาก็ยืนก้มหน้าอยู่สักพักนึงแต่ตอนนั้นคือขยับตัวไม่ได้เรากลัวมากอะค่ะ
ครับ
เราก็กลัวมากเสร็จเราเขาก็หายไปคือเวลาไม่นานนะคะหายไปเสร็จแล้วถึงมันก็ขยับตัวได้ก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังเพื่อนก็ไม่เชื่อ
อืม ครับ
หาว่าแบบหลับฝันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะหลังจากเหตุการณ์นั้นก็ไม่กล้าอยู่คนเดียวในห้องเนี้ยคิดว่าห้องเนี้ยมันต้องมีอะไรแน่เลย
ครับ
ก็หายไปรู้สึกเป็นเดือนเหมือนกันนะคะเขากลับมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
ลักษณะเดียวกันคือเดินออกมาจากมุมแล้วก็มายืนอยู่แล้วคราวนี้นั่งลงที่เตียงค่ะ
อืม อืม
เราแบบขยับตัวไม่ได้เหมือนเดิมค่ะนั่งลงที่เตียงเตียงมีความรู้สึกเตียงยวบลงไปเลย
อืมเดี๋ยวนะคุณจอยผมถามนิดนึงว่าตอนนั้นเนี่ย
มีความรู้สึก ค่ะ ค่ะ
ตอนที่เห็นผู้หญิงคนนี้เรามีความรู้สึกว่าตื่นหรือว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นหรือฝัน
ค่ะ ตื่นเต็มที่เลยค่ะแต่ว่าขยับตัวไม่ได้ค่ะ
ตื่นอืม อืมอืมมีสติ
ค่ะ มีสติ 100%แต่ว่าขยับตัวไม่ได้เลย
อืม อืม ครับ
ไม่สามารถพูดได้ไม่สามารถขยับตัวได้เลยค่ะนอนแข็งเลยอะค่ะ
อืมอืม
มือยังยกไม่ขึ้นเลยค่ะ
ครับ
ค่ะเสร็จรอบสองเนี่ยมาคือเขามานั่งมีความรู้สึกเตียงในยวบเลย
อืม
นั่งหันข้างข้างล่างเนี่ยขาหรือว่าสะโพกหรือเอวไม่เห็นเหมือนเดิม
ครับ
แต่มีความรู้สึกเขานั่งคือนั่งนั่งแล้วแบบเขาก็ก้มหน้านั่งเสร็จก็ก้มหน้าไม่มองหน้าเรานะคะ
อืม ครับ
แล้วผมก็บังหน้าอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยมันประชิดตัวมากเริ่มรู้สึกว่ามันกลัวมากแล้วทีนี้ยิ่งกว่าคราวแรกอีกเขาค่อยๆหันหน้าค่ะหันมาช้ามากค่อยๆหันมาเราก็แบบ แต่เรามันเหมือนเขาบังคับให้เรามองอะค่ะ
อืมอืม
เราก็มองไปที่เขาอะไรเงี้ย คือหน้าเขาก็ไม่ได้ว่าเละหรืออะไรนะคะหน้าก็เหมือนคนปกติแต่มีความรู้สึกว่าเขาไม่ใช่คน
ครับ อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเขาก็หายไปเหมือนเดิม
ครับ
ทีนี้จะไปขอย้ายห้อง มันเต็มไม่ย้ายไม่ได้แล้วตอนนั้นมันกระทันหันก็คือไม่สามารถที่จะย้ายไปอยู่ที่อื่นได้เลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยจำเป็นต้องอยู่ที่นี่ต่อ
ครับ
หลังจากนั้นไม่นานฝันอันนี้ฝันนะคะ
อืม
ฝันว่ามีเหตุการณ์ในห้องก็คือมีการฆาตกรรมในห้องนี้
ครับ อืม
เห็นผู้หญิงคนที่มาหาเรากับผู้ชายคนหนึ่ง
อ้อ อ้อ
ค่ะ ค่ะ เขาทะเลาะกันในฝันอ่ะไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรแต่รู้สึกว่าทะเลาะกันแล้วแบบมีการปาข้าวของอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็มีการซ้อมทุบตีกัน
อืม
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็วิ่งเหมือนกับออกไปที่จากเขาจะออกจากห้อง
ครับ
แล้วพอไปถึงประตูหน้าห้องอ่ะเขากำลังจะเปิดประตูแล้วไม่ทันผู้ชายมาแล้วก็เอามีดเหมือนมีดปอกผลไม้เล็กๆอะค่ะแทงเข้าไปที่เหมือนแนวต้นคอนิดนึงอะค่ะ
ครับ อุ๊ยเออๆๆ
ค่ะฮัลโหลค่ะ
ครับผม
ค่ะทีนี้แทงเข้าไปเสร็จแล้วผู้หญิงคนนี้เขายังไม่เสียชีวิตเขาก็เลยเปิดประตูออกมาได้แล้วไปล้มที่ช่องทางเดินนะคะ
อืม อืม
ห้องทางเดินของชั้น8นะคะแล้วเสียชีวิตตรงนั้น
อืม
ทีนี้เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีอะไรแน่ๆเลยห้องเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วัน ไปรอรถเมล์อยู่ตรงแถวสายไหมอะค่ะ
อืม
ค่ะระหว่างนั่งรอเจอเพื่อน เพื่อนที่รู้จักกันไม่ได้เจอกันนานแล้วล่ะก็เลยแบบนั่งระหว่างนั่งรอรถยังไม่มาก็เลยนั่งคุยกันเรื่องนี้
อืมอืม
ให้เพื่อนฟังเพื่อนบอกว่าเฮ้ยจอย มันไม่โอเคแล้วอะเพราะว่าอันนี้มันมีคดีนะ
ครับ
แล้วก็แบบ เมื่อก่อนที่จะเจอเหตุการณ์เนี้ยค่ะมีคดีที่ห้องเนี้ย
อืม
เขาเอาหนังสือพิมพ์มายืนยันเลยนะคะคือเราไปค้นหนังสือพิมพ์เก่ามาดูกันอะไรเงี้ย
อือๆๆๆๆ
มันมีคดีฆาตกรรมจริงๆในห้องเนี้ยค่ะ แล้วก็มีเหมือนกับของไทยรัฐอะขึ้น
อา
หน้าหนึ่งเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะเห็นแล้วว่าเฮ้ยเราก็แบบ กลับไปที่หอ
อืม
แล้วขอย้ายเผอิญมีห้องว่าง
อืม
ห้องนั้นอยู่ชั้น8เหมือนกันค่ะ
อืม
แต่เป็น 8/34 จะเลยห้อง 8/19 ไปนิดนึงแล้วเวลาเดิน 8/19 จะอยู่ขวามือแต่ห้องนี้อยู่ซ้ายมือเป็นห้องสุดท้ายติดบันไดหนีไฟเลยค่ะ
ครับ
ค่ะเราก็ย้ายไปอยู่ห้องนั้นคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เขาคงไม่ตามมาหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็พออยากเข้าไปเสร็จ อยู่ได้ไม่กี่วันนะคะเพื่อนไม่อยู่วันนั้นนะเพื่อนไปขึ้นเวรไม่อยู่
อืม
เราก็อยู่ในห้องคนเดียวเราอาบน้ำประมาณเกือบเที่ยงคืนนะคะ
ครับ
ก็อาบน้ำอยู่แล้วทีก็แบบแปรงฟันค่ะแปรงฟันแล้วก็เป็นกระจกอะค่ะ ถ้าเรามองจากกระจกที่เราแปรงฟันเนี่ยตรงข้างหน้าเราอาจจะสะท้อนช่องลมด้านหลังอะค่ะ
อืมอืม
ค่ะสะท้อนช่องลมด้านหลังเสร็จก็แปรงฟันแล้ว ทุกคนเวลาแปรงฟันก็จะมองกระจกอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
เห็นเหมือนคนมอง เปิดกับมีตาลอดช่องลมมาค่ะ
ครับ
มามองมาที่เราแล้วแบบนี่ตอนแรกไม่ได้คิดถึงว่าเป็นผีหรือเป็นอะไรคิดว่าคนแอบดู
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็เลยแบบรีบแต่งตัวแล้วกะจะไปเคาะประตูเขาบอกว่ามาแอบดูเราทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้เขาแบบ พอออกไปแต่งตัวก็ตกใจมากเพราะว่ามันเป็น มันเป็นห้องสุดท้ายติดบันไดหนีไฟอะค่ะ
หมายถึงว่าห้องเราเนี่ยคือห้องสุดท้ายแล้ว
มันไม่ ถูกต้องค่ะ
ถัดจากเราไปมันไม่มีห้องแน่นอน
ติด มันไม่มีห้องมันเป็นบันไดหนีไฟแล้วก็คือตรงนั้นอะตรงช่องลมนั้นอะมันไม่มีใครปีนได้เพราะว่ามันเป็นกำแพงเรียบๆสูงๆแล้วอยู่ชั้น8อะค่ะ
อ่า อ่า ครับ
ไม่มีทางที่ใครจะโหนตัวแล้วไปปีนมองเราได้เลย
อืม อืม
เราก็เลยคิดว่า เฮ้ยหรือว่าเขามาตามที่จะแบบให้เราทำบุญไปให้เขาไม่ได้ตั้งใจมาหลอกแหละแต่ว่าไม่มีใครมาทำบุญให้เขา
อืม อืม ครับ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะค่ะ
อืมอืม
เพราะว่าเป็นคนคิดก็เลยแบบไม่ได้คิดจะทำให้เขาอะค่ะ
อืม
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงหลังจากเหตุการณ์เนี้ยก็เลย
อ๋อ
เก็บของอะค่ะเก็บของวันรุ่งขึ้นเลยแล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านเพื่อนก่อนอะไรเงี้ยค่ะคืออยู่ไม่ได้แล้วอะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ <laughs> ที่เจอมา
อ๋อคือหลังจากนั้นคือ ก็ย้ายออกไป
ก็คือย้ายออกไปเลยค่ะก็ไม่ได้
แล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำบุญอะไรให้เขา
ทำบุญค่ะไปทำบุญลงศพก็คือทำไม่เป็นนะคะก็เลยไปทำบุญลงศพให้เขาอะค่ะ
อ๋อ อ๋อนะครับเหมือนกับว่าทั้งหมดเหตุการณ์ที่ตัวของคุณจอยเจอมาเนี่ยเหมือนเขากำลังจะมาสื่อสารจะมาบอก
ค่ะ น่าจะค่ะ
ว่าเขาเนี่ยโดนฆาตกรรมโดนฆ่าตายที่ห้องห้องนี้
ใช่ น่าจะไม่มีคนทำบุญให้อะไรประมาณเนี้ยค่ะเพราะปกติตอนเราเป็นคนมีเซนส์เรื่องนี้แล้วเจอเหตุการณ์เรื่องผีเนี่ยบ่อยมากตอนทำงานโรงพยาบาลก็จะเจอเป็นประจำคิดว่าเขาน่าจะมาขอความช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จาก อืม อืม ครับ เออ ครับ เดี๋ยวนะฮะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าณวันนี้ ให้เขียนหน้าเขาหรือว่านึกหน้าเขาตอนที่เห็นตอนนั้นเนี่ยจำหน้าเขาได้ไหม
ค่ะ จำได้ค่ะจำได้แน่เลยแต่ว่าเขาจะมาแบบเขาจะไม่เห็นโครงหน้าที่ชัดมากนะคะ
เหรอ โอ้ ครับครับ
เพราะว่าผมเขาก็จะมาบางๆนิดนึงแล้วแบบปกติที่เจอเรื่อง
อ๋อ ครับ
ผีหรืออะไรมาพวกนี้วิญญาณพวกเนี้ยเราจะไม่ค่อยเห็นหน้าเขาชัดมากเท่าไหร่อะค่ะ
อืม อ๋อแล้วจากรูปในข่าวเนี่ยมีรูปหน้าเขาไหม
ค่ะ เป็นผู้หญิงนอนคว่ำในเสื้อสีฟ้าค่ะ
อ๋อแต่ไม่มีรูปหน้าใช่ไหม
ใช่ไม่มีรูปหน้าแต่ใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนกันคิดว่าน่าจะใช่เพราะว่า
โอ้ อืม
มันเป็นคอนโดนั้นแล้วก็ชั้นนั้นด้วยอะค่ะ
อืม โอ้โห
ไม่คิดว่าจะไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เหมือนเหตุการณ์มันเหมือนจุดใต้ตำตอเหตุการณ์ที่แบบว่าบังเอิญ
น่ากลัวตรงที่มันมีหลักฐานใช่
ที่จะต้องไป ที่ต้องไปอยู่ห้องนั้นพอดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับเห็นเมื่อกี้เนี่ยคุณจอยบอกว่าทำงานโรงพยาบาลโทษนะฮะทำเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ เป็นพยาบาลค่ะ
อ๋อเป็นพยาบาลแล้วที่ไปที่ญี่ปุ่นนี่ก็คือไปเป็นพยาบาลที่นู่นป่ะ
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะไปอยู่บริษัทยามาดะอะค่ะมันจะเป็นคล้ายๆแบบว่าทำธุรกิจกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยเราฉีกแนวตัวเองออกไปเลยอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะปกติตอนอยู่โรงพยาบาลก็ช่วยในเรื่องของการตลาดอยู่แล้วอะค่ะ
อ
ก็เลยอยากืจะลองงานสายอื่นดูบ้างอะไรเงี้ย
ม อ๋อนึกว่าไปทำงานโรงพยาบาลที่นู่นอยากถามไงว่าโรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นเนี่ยน่ากลัวเหมือนกับโรงพยาบาลที่เมืองไทยเราหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ เออโรงพยาบาลญี่ปุ่นจะเขาจะสร้างแนวเรียบๆอะค่ะไม่ค่อยมีสีฉูดฉาดหรือว่าอะไรแต่ว่าค่อนข้างใหญ่
อืม อืม
ใหญ่ใหญ่มากกว่าโรงพยาบาลที่เมืองไทยหลายเท่ามากอะค่ะ
อืม เหรอฮะแล้ว
จะค่อนข้างกว้างแล้วก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีก็ไม่
โอ้ ความวังเวงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับของเราป่ะ
ค่ะ เออ ไม่รู้สึกนะคะ
อืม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 ด้วยความที่เขาเป็นญี่ปุ่นด้วยเนาะ
<laughs> ค่ะ มันที่ญี่ปุ่นเขาจะแบบว่าบ้านเรือนจะเป็นแบบเหมือนโทนเดียวอะค่ะมีความรู้สึกแบบนั้นมันจะไม่ค่อยมีเหลืองมีเขียวมีอะไร
อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋อ
ค่ะมันจะแบบเรียบๆค่ะอืมค่ะ
อ๋อนะฮะ ครับ แล้วนี่กลับมาเมืองไทยนี่มาพักผ่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็กลับไปใหม่อีก
ถูกต้องค่ะ
โอ้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคุณจอยนะครับที่ให้เกียรติกับรายการแล้วก็มาเล่าประสบการณ์ครั้งนี้ให้กับ
ขอบคุณมากค่ะก็
เพื่อนๆได้ฟังกัน
ติดต่อมาได้นะคะเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องค่ะ
ครับ ได้ได้ได้เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆนะครับถ้าคุณจอยว่างก็ทิ้งค้างมาบอกได้เหมือนกันนะ
ได้ ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับยังไงขอบคุณมากๆนะคุณจอย
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ